ครับวันนี้ครูแม็กได้ผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับพ่นอ้อยนะครับ เขาเรียกว่าปุ๋ยผงเดอะฮีโร่ซึ่งมันเป็นปุ๋ยผงชนิดเดียวนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีได้ในประเทศไทย มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้น เห็นซองเล็กๆอย่างนี้ครับ ฉีดได้100 ไร่1ครั้ง ถ้า50 ไร่ฉีดได้2ครั้ง ถ้า10 ไร่ครับฉีดได้10 ครั้งนะครับ เดี๋ยวคุณแม็กจะผสมให้ดูนะฮะฉีกแล้วนะนี่คุณแม็กฉีกแล้วได้มาใหม่ครับได้มาใหม่ ตัวนี้จะเป็น ปุ๋ยเคมีนะครับธาตุอาหารรองจะเป็น แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมผสมอยู่เนี่ย 7%นะครับแบบเข้มข้นมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นกำมะถันอีก 7% นะครับสำหรับแมกนีเซียมนี้เหมาะสำหรับพืชที่มันไม่เขียวคนที่ชอบเขียวนะครับเขียวใบใหญ่ใบหนาใบมันซึ่งแปลงครูแม็กแปลงเนี้ยครับมันไม่มีระบบน้ำแล้งก็แล้งฝนไม่ตกสักทีตอนนี้ตอนเย็นๆครับก็จะมาพ่นให้ดูนะครับวิธีผสมครับช้อนเล็กๆนี่นะนี่นะนิดเดียวนี่ครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร นะครับ อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมอันนี้เขาเรียกว่าช้อนพูนห้ามพูน
ช้อนพูน
ห้ามพูนนะครับจะต้องปาดพอดีพอดี นี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าช้อนเพียง ห้ามพูนเด็ดขาดเพราะว่ามันเข้มข้นมากๆนะฮะแล้วก็ผสมลงไปเลยครับ นี่ผสมลงไป เท่านี้ต่อน้ำ20 ลิตรครับจากนั้นก็คนนะครับ คนให้เข้ากันนะฮะ วิธีผสมปุ๋ยดีที่สุดนะครับก็คือใส่ทีละอย่างแล้วก็คนอย่างเงี้ย คนให้เข้ากันนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ แต่คุณแม่ก็จะใส่ ตัวนี้ด้วยสัก5 ซีซีครับพระเอกของเราพัดบันครับพัดบันไปกดอะมิโนนะครับตัวนี้จะธาตุอาหารครบ มันขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้ตัวนี้เพราะว่าครูแม็กใช้แล้วติดใจในคุณภาพแล้วนะฮะ กลัวตัวนั้นไม่ได้ผลต้องใส่ตัวนี้ครับแค่5 ซีซีพอครับถ้วยตวงจะมีซีซีบอก จะมีซีซีบอกนะครับเนี่ยถ้วยตวงเล็กๆเนี่ยครับมันจะมี5 ซีซีตัวนี้จะเป็นประมาณ40 ซีซีนะครับ นิดเดียวครับ5 ซีซี ใส่ลงไป เรียบร้อยก็คน ชั่ว ถูกมือบ้างไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่เป็นอันตราย นะครับ จากนั้นก็ ที่สำคัญตัวนี้นะฮะอ้าวไคโตซานหิวหนึ่งจำเป็นมากๆเพราะตัวนี้จะช่วยให้อ้อยของเราเนี่ยครับกระตุ้นให้กินธาตุอาหารเร็วที่สุด ปกติธรรมดาถ้าไม่ใส่ครับ ถ้ามันเจอธาตุอาหารมันก็กินธรรมดาแต่ถ้าใส่ตัวนี้ลงไปถ้าเจอธาตุอาหารครับอ้อยมันจะสวบเอานะฮะจวบจวบจวบเลยนะครับกระตุ้นให้พืชกินได้เร็วมากเลยนะครับตัวเนี้ย อันนี้ก็ใส่แค่5 ซีซีพอ ไม่ต้องใส่เยอะครับ เนี่ยถูกไม้ถูกมือไม่เป็นไร นี่แหละครับ เดี๋ยว ฉีดพ่นอยู่ที่ 7-15 วันต่อ1ครั้งนะครับคุณแม็กจะมาฉีดพ่นลองดูไอ้แปลงนี่ครับมันแล้งจัดไม่มีระบบน้ำนี่แหละครับมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ อ้อยมันก็เหี่ยวเหี่ยวมันรอน้ำนะรอน้ำฝนฝนก็ไม่ตกสักทีครับคุณแม็กก็รออยู่นะครับโอเคนะครับ
วิธีพ่นอ้อยช่วงหน้าแล้งต้องพ่นแบบนี้นะคะ ผิวๆไปเลย